สวัสดีทุกคน โจทย์เขียน SQL Command เพื่อดึงข้อมูลการสั่งซื้อของ มิสเตอร์ Andrew ทั้งหมด โดยที่มีปริมาณการสั่งซื้อ Quantity มากกว่าหนึ่ง และแสดงผลลัพธ์เรียงลำดับคำสั่งซื้อล่าสุด ก็จากโจทย์ก็จะมีด้วยกัน สอง table นะคะ ก็คือ table customer แล้วก็ table customer order นะฮะ โจทย์เมื่อกี้เราก็ต้องมาเขียน inner join กันนะฮะ โดย select ตาม field ต่างๆที่ที่ได้ที่ได้แจ้งไว้ตามโจทย์นะฮะ แล้วก็ from table customer จากนั้นก็ inner join customer order นะฮะ on customer ไอ ดี เท่ากับ customer order จากนั้นก็ where ด้วย customer quantity มากกว่าหนึ่งนะฮะ แล้วก็ and customer order customer ไอ ดี เท่ากับ เจ็ด ก็คือของ มิสเตอร์ Andrew นะฮะ แล้วก็ order by ด้วย order date นะฮะ เพื่อให้แสดงคำสั่งซื้อล่าสุด เดี๋ยวเราลองมารันกันดูนะฮะ ก็เหมือนผลลัพธ์ตามที่โจทย์แจ้งมานะฮะ